เฮ้ ไง เอาละครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับมหาเทพเทพเหนือเทพแห่งเจ็ดเทพ Pokémon ครับซุยคูนนั่นเองครับจะเป็นยังไงเชิญรับชมครับ
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
มาเริ่มกับในส่วนของ Emblem กันก่อนครับผมแนะนำว่าเป็นเจ็ดดำหกเขียวนะครับแต่ว่า ใครจะเล่นเป็นหกเขียวหกขาวก็ได้เหมือนกันอันนี้ไม่มีส่วนผิดส่วนถูกนะ Battle Item ครับผมแนะนำเป็น X Speed Eject Button ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่ส่วน Held Item นะครับผมแนะนำเป็น โดยปกติละกันนะโดยปกตินะครับจะใส่เป็นแว่นดาวตัดฮิลแล้วก็เป็นช้อนครับไอเทมใหม่มาอาจจะได้เห็นไอเทมใหม่นะแต่ว่าถ้าใครนะครับเล่นเป็น support ซึ่งผมแนะนำว่าให้เอามาเล่นเป็น support ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครสามารถ adapt ได้นะครับแต่ว่าใคร adapt ไม่ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวซุยคูนมันเก่งในแบบของมันอยู่แล้วนั่นเองครับก็ใส่ เอ็กซ์ พี Share แทนแว่นดาวได้ครับ damage หายไปนิดหน่อยแต่ว่าความโหดของมันเนี่ยเรียกได้ว่าไม่ได้หายไปไหนเลยครับผมโดยสายที่ผมแนะนำวันนี้จะเป็นในส่วนของ น้ำวนนะครับเอ่อ Whirlpool กับทางด้านของ Ice Beam นะครับสำหรับตัวซุยคูนนะครับหลายๆคนอาจจะเพิ่งได้มาเพราะว่ามันเริ่มขายเหรียญใช่ไหมรวมถึงผมด้วยนะครับซุยคูนนะครับในอ่าหลักๆง่ายๆท่าแรกจะเป็นการทำให้ศัตรูตัวเปียกครับส่วนท่าที่สองจะทำให้ศัตรูติดแช่แข็งจากตัวเปียกนั่นเองไม่ว่าจะเป็นท่าพื้นฐานหรือท่าในการอัปเกรดแล้วก็ตามครับสำหรับซุยคูนสามารถเล่นได้ทุกท่านะครับแต่ว่าที่ผมแนะนำน้ำวนกับ Ice Beam เนี่ยเป็นเพราะว่ามันเล่นง่ายครับน้ำวนใช้ครั้งแรกครับทำ damage ดูดศัตรูเข้าตรงกลางแล้วไอเนี่ยถือว่าทำจังหวะได้ดีด้วยนะถ้าโดนปั๊บก็จะติดอ่าติดตัวเปียกก็สามารถ Ice Beam เพื่อแช่แข็งได้นะครับผมประมาณนี้ปั๊บโป้งแช่แข็งได้นั่นเองเวลาแช่แข็งแล้วศัตรูจะมีโอกาสโดนบังคับน็อกด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดโกงของซุยคูนเลย ซุยอ่าหลังจากที่ใช้แล้วสามารถใช้น้ำวนในการสไลด์ได้แบบนี้ด้วยครับแล้วยิง Ice Beam ใส่น้ำที่พื้นนะครับจะทำให้น้ำที่พื้นแข็งและศัตรูจะติดแช่แข็งได้นั่นเองครับผมถือว่าเป็น combo พื้นฐานของตัวซุยคูนเลยครับน้ำวนยิงชาตีน้ำวนยิงชาตีแบบนี้นั่นเองครับง่ายมากเล่นง่ายมากจริงๆบางครั้งนะครับถ้าศัตรูอยู่ไกลน้ำวนไปไม่ถึงเพราะระยะมันไม่สูงใช่ไหมครับเราสามารถทำแบบนี้ได้ด้วยครับ อาจจะยอมแบบอาจจะยอมเสียจังหวะแช่แข็งสองครั้งแต่ว่าจะทำให้เราสามารถแบบใช้ท่าไปถึงศัตรูได้แล้วก็แช่แข็งที่น้ำตรงส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้นะครับศัตรูก็จะโดนแช่แข็งในระยะไกลได้เหมือนกันเรียกว่าเป็นท่าที่ค่อนข้างยืดหยุ่นเลย อ่าแวะนิดนึงให้สำหรับท่า Surf แล้วกันครับเพราะว่าจริงๆแล้วท่า Surf ถือว่าดีมากเลยครับสำหรับเทคนิคการเล่นท่า Surf ครับก็จะเป็นการใช้ Icy Wind Surf แล้ว Icy Wind ซ้ำอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้ครับมันจะเป็นอะไรที่รุนแรงมากเลยครับหรือว่าใครแบบ รู้สึกว่า Surf ออกช้าจะใช้ Surf ก่อนแล้ว Icy Wind ตามหลังก็ได้ครับผมแต่ว่าจริงๆแล้วก็แล้วแต่ถนัดนะหลักๆเนี่ยผมบอกเลยว่าจะวิธีไหนก่อนหลังไม่มีส่วนผิดส่วนถูกเลยดีทั้งนั้นครับ และถ้าเกิดว่าใครนะครับที่เล่นซุยคูนแล้วหรือว่าเจอซุยคูนเนี่ยผมแนะนำว่าระวังให้ดีเพราะสิ่งที่น่ากลัวของมันคืออยู่ใน move ครับอยู่ใน move ของเขาครับเมื่อใช้งานศัตรูจะโดน damage ครั้งแรกแล้วติดแช่แข็งทันทีแล้วแช่แข็งอยู่นานมากและระเบิด damage ครั้งที่สองครับ full heal อาจจะล้างได้แต่ damage โดนเต็มนะครับเพราะฉะนั้นการ fight เนี่ยระวังให้ดีอยู่ใน move ซุยคูนนี่แหละคือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเพราะมันแช่แข็งวงกว้างแช่แข็งได้นานและแช่แข็งได้เร็วมากจริงๆครับผม มาลุย let's go ถูกละ ใครมาดังน่ะโดนผมหมดอ่ะบอกแค่นี้แหละ โดนบังคับน็อกมาอย่างเงี้ย โอ้โหความเป็นซุยคูนนี่แม่งโคตรโกงเลยนะจริงๆ เอาแล้วมัสเกเนียขึ้นบนมาทำไมอะแล้วด้านล่างจะปล่อยให้คาเมลอยู่คนเดียวนะไอ้บ้าทำเพื่ออะไร โอ้แย่ละ โอ้โหแม่งปิดแป้นเลยโคตรแย่ เอ้โอ้โหอิงมันเก็บเรียบ รีบขึ้นบนน่าจะเดิมเกณฑ์บนทัน เห็นอะไรคุณเจมเห็นอะไรคุณเจมเห็นอะไรคุณเจมเห็นอะไร คุณเจมไม่เห็นอะไรทั้งนั้นแหละเฮ้ย แฟร์บิสเนี่ยนะ ร้านด้วยแฟร์บิสเนี่ยนะ โอ้โหลิซาดอนกู อ้าวสวยเลยอย่างงี้ โดนหมดอะ เอ่อไม่ทราบว่าพี่ดอนพี่ทำอะไรครับพี่โอ้โห แม่งสุยคุณซับแม่งถึกมากนะโดนโดนแบบโดนคิวคอนลำหนึ่งชุดแบบกด X Attack ไม่น็อกแถมสวนชุดเดียวน็อก แม่งมันเป็น all rounder ที่ถึกมากแถม damage แรงมาก มิไรดอนมันอยู่แถวนี้เมื่อกี้ โอ้โหสวยจ้า ซีซีแม่งเวอร์มากสุยคูณอะซีซีใช้ง่ายด้วยวงกว้างด้วย ใครเล่นเต่าผักดีจัดจริง อันนี้เรื่องจริงนะ คาเมกเล่นดีมากอะโคตรดีอะโอ้โหเวอร์จัด อิงพี่ได้สี่แล้วอิงพี่ขอไป พี่ พี่ได้สามแล้วพี่ขอใช่ไหมพี่จะได้ขึ้นสี่เนาะ โอ้โหลิซดอนตัดหน้าจบกัน เดี๋ยวนะ โอ้โหคุณเจมส์ซุยคูนมันเวอร์มากเลยนะ damage น่ะ เออว่ะผมเหรียญซุยคูนผมใส่เหรียญอะไรมาวะ <laughs> เออผมก็ไม่รู้ว่าผมใส่เหรียญอะไรมาเหมือนกันซุยคูนผมก็ลืม <laughs> น่าจะ หกเขียวเจ็ดดำนะ โหบังคับน็อก มันแก้ damage ขาวขึ้นครับมันคือ damage บังคับน็อก เพราะว่ามิไรดอนไอซุยคูนมันสามารถแบบ execute execution ได้ อ่าสวยจัด เจอสโนโกฟก่อนมันเลยแบบสโนโกฟมีการซีซี เดี๋ยวจะมีคิวคอนกับปิกซี่เนี่ย ที่ยังไม่ยอมแพ้ สู้ๆครับเอกเฮ้ยเชี่ยสวยจัด เฮ้ย โอเค เฮ้ยทำไมไม่ตีอะไรจีอะไรขี้อ่ะเอ้าเวรกรรมทีม
The final stretch! You're on fire!
โอ้โห โอ้โหแม่งยืนแข็งกัน ยืนแข็งกันทุกคนน่ะ ตีเลยตีเลยตีเลย โอ้โหไม่ได้ไม่ได้สวนอะ แม่งเจอแข็งไปไม่ได้สวนเลยอะ ซุยคูนมันโกงเกินอ่ะเนี่ยจริงๆนะแม่งโกงมากจริง
You're on fire!
กระโดดเข้ากลางก็ไม่น่ายากหรอกมั้งพี่ อ้าวยิงแตก มิวทูมันจะกำลังไปดังเชื่อผมปะ คาเมกับผมแม่งใจตรงกันจัดเอาไม่ใช่วะเออ คือแบบมันเป็นจังหวะที่แบบเออจังหวะเนี้ยกลับสวยเลยจบจบชัวร์ คือทรงนั้นโดยปกติแล้วถ้าปิดรีเฟียได้ก็ส่วนใหญ่ก็จะวิ่งไปดังเลยครับ
Five,
ใช่คือแบบ Unite ซุยคูนบังคับแข็งอะแม่งเป็นท่าที่โกงมาก
one. Time's up. You win!
โอ้โหซับแบบใด สำหรับตัวละครซุยคูนนะครับใครเคยเจอมาแล้วบ้างแบบโอ้โหลองมาบรรยายความรู้สึกของการโดนแช่แข็งกัน <laughs> คือต้องบอกเลยว่ามันเป็น all rounder ที่ทำจังหวะได้เก่งที่สุดดีที่สุดแล้วก็มี damage หลายอย่างที่เรียกได้ว่า แบบมันแรงเกินกว่าที่มันควรจะเป็นมากจริงบังคับน็อกได้อะไรได้นะครับใครมาแบบใครเคยเจอซุยคูนแล้วบ้างใครรู้สึกยังไงลองมาคอมเมนต์คุยกันครับโดยส่วนตัวผมบอกเลยว่า มันน่ากลัวมากจริงๆแล้วสำหรับการแข่งขันเอเชียแชมเปี้ยนส์ลีกวันเสาร์นี้ซุยคูนไม่สามารถใช้ได้นะครับซึ่งนั่นผมมองว่าถือว่าเป็นข้อดีเพราะถ้าเกิดว่าให้เล่นนะครับฝั่ง Second Pick เนี่ยจะ auto ban ซุยคูนแน่นอนครับเหมือนสมัยที่ซาเชียนใช้แข่งได้ก็โดน auto ban ซาเชียนกันทุกเกมเลยครับก็ถือว่าดีแล้วนะครับที่มันเล่นไม่ได้นะเอาล่ะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ครับจบซีรีส์เจ็ดเทพ Pokémon กันนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้จะมีการแข่งขันเอเชียแชมเปี้ยนส์ลีกรวมถึงวันอาทิตย์ด้วยผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะครับแต่ว่าไปเจอผมได้นะครับช่อง YouTube Pokemon Thailand Official นะครับผมผมจะอยู่ที่นั่นตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยครับบอกเลยว่ารอบนี้ทีมไทยได้ลงแข่งด้วยนะครับยังไงก็ไปเชียร์เพื่อนๆจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตกันครับผมเอาล่ะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับ